สวัสดีครับ Aun นวโลหะมาอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสี่ อ่าวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหา วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ตลาด สามแยกพระประแดงอาเขตก็ได้ทำการเปิด ศูนย์พระ ในวันพุธ วันนี้วันพุธจะเยอะแล้วผมก็ บังเอิญติดธุระแล้วก็รีบ เดินแล้วก็เลยไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิป มาลง ยังไงก็ขออภัยด้วย แต่วันนี้เยอะมาก เยอะมากใจก็อยากจะถ่าย แต่ก็มันมันพอดีมีธุระก็เลยต้องต้องรีบ แล้วก็เดินไปได้สักพักหนึ่งก็ไปสะดุด อยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านมาใหม่ ร้านน้องเขามาใหม่เลย มีพระสวยๆมากมายเลย มีทั้งหลวงพ่อรวย มีทั้ง หลวงปู่หมุน แล้วก็หลวงพ่อเกษมที่กำลังมาแรงนะตอนนี้ โอ้หลายๆเป็นเป็นพระในปีหนึ่งแปด หนึ่งเก้า แล้วก็ปีสองศูนย์ ก็ น่าน่าแล้วแล้วยิ่งหลวงพ่อรวยก็คือ ราคาเปิดก็อยู่ ห้าร้อยกลางๆ แล้วก็ถึงหลักพัน แต่สวยมากผมก็ไม่ได้ถ่ายนะ มีหลายรุ่น แล้วแท้ด้วย มีคนลุมกันแบบ ไม่นานเลย แล้ว ผมก็ มันมีงบจำกัด ไม่มากก็ไม่พอทันคนที่เขามีงบเยอะเนาะเขาก็ แย่งกันเอาไป พอน้องเขาเพิ่งมาวันนี้วันแรก แล้วคนก็ลุมมากเลยลุมมาก ผมก็เลยไม่ได้ได้หยิบมาถ่าย เพราะว่า มือหนึ่งจับโทรศัพท์อีกมือหนึ่งต้องมาจับมันก็เลยทำให้ดูลำบากไปนิดนึง นะนี่ ผมก็มาได้นี่เลย เป็น ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี อืม วัดจุฬามณีอ่าแต่ผมได้เกริ่นไปแล้วครั้งหนึ่งผมได้มาตอนนั้นนี่เป็นรุ่นบุญอีสาน อืมที่ได้มาในราคา อืมไม่ไม่เกินห้าร้อยบาท รุ่นนี้ ก็ทีนี้จะมารีวิวให้ตัวนี้ นี่ล่าสุดเลย เป็นรุ่น กฐินเก้าอารามอืมเมืองแม่กลอง เรียกว่ารุ่นเก้าอาราม อ่า มาดูเลยนี่ตัวกล่อง กล่อง จะเป็นต่างกันนะครับ จะเป็นคนละสีกับรุ่น นี่บุญอีสาน อันนี้ก็จะออกสีฟ้าๆอ่อนๆ อันนี้ก็จะออกสีครีมครีม แต่ กำมะหยี่จะเป็นสีแดงเหมือนกัน ตัวเหรียญก็จะต่างกัน ตรงที่ตรงนี้มีพญานาค ตรงนี้ก็เป็นขอบเรียบลายกระหนกอ่าเดี๋ยวเรามาเกริ่นตัวนี้ดีกว่านี่ เป็นเนื้อชนวนทองแดงรมดำนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเลยเก้าอาราม เรียกว่ามีประสบการณ์ ครั้งแรกที่มีก็คือ มี ผัวเมียท่านหนึ่งก็ มีเก้าอารามไว้ แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินสามสิบล้านไป แล้วก็มีประสบการณ์กันหลายๆอย่างในแบบประสบอุบัติเหตุรถชนโอ้โห ยับเยินเลย แต่คนไม่เป็นอะไรเลย ก็เพราะรุ่นเก้าอารามเนี่ยครับ เป็นปกเสก ของหลวง พ่อท่านอิฐเป็นคนที่ จัดสร้างขึ้นมาเองเลย อ่าเพื่อที่ ทำบุญ นำเงินทำบุญถวายเก้าวัด อืมเก้าอารามก็ก็จะเรียกเก้าอารามเก้าวัด ใน เขตจังหวัดนั้น ก็ ลองไปดูนะครับ แต่ผมก็ยังไม่มีรายละเอียดมาก เพราะว่าผมก็แค่มาลาย มาแค่ให้ชมเหรียญ ในตัวเหรียญ ว่ามีความสวยงามแบบไหนเป็นยังไง ตอนนี้รุ่นนี้นะครับ ของปลอมมีมาแล้ว นะ ของปลอมมีมาแล้วนะครับ ออกมานานแล้ว อืม แล้วกำลังจะระบาดอยู่ เริ่มจะกระจายอยู่ เพราะว่ามีมีมีบาง YouTube แล้วก็มีบางคน ที่ บอกอยู่ว่าเหรียญปลอมมาแล้ว แต่ยังทำได้ไม่เหมือน แต่เรียกว่าใกล้เคียงมากที่ยังไม่เหมือนก็คือเรื่องความละเอียดความคมชัด อ่า แบบปลอมแบบปลอมยันกล่องเลยนะครับณตอนนี้ เพราะว่าพระใหม่ๆเนี่ยมันปลอมง่าย ทำมาแบบ ใกล้เคียงกันมากเลย แต่ก็ยังมีจุดหลายๆจุดที่ยัง การใส่ใจของ ของเหรียญยังไม่มากพอกับ ของแท้ เพราะของแท้การจะแกะบล็อกพิมพ์แต่ละเหรียญแต่ละรุ่นนี่เขาจะมีความละเอียดความคมชัด การปั๊มก็จะลึก อืม แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีการตอกโค้ด อืม ตอกโค้ดหลิง ตรงนี้ อืม ตรงนี้ อ่า แล้วก็ ด้านข้างนี่จะเป็นขอบลายกระหนกสวยงาม สวยงามมากครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์เลยทำให้เหรียญรุ่นนี้มีราคาถีบตัวขึ้นสูงก็คือณตอนนี้ในปัจจุบันของเดือนนี้นะครับ เหรียญราคาหลักพัน พันขึ้นเลยนะครับ คือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท จะมีบางบางรุ่น ที่ออกมาก่อน แต่ก็ยังราคายังไม่มาสูงเท่ากับเหรียญอารามเก้าอารามตัวนี้ อย่าง นี่รุ่นบุญอีสานนี่ก็ ออกในปีเดียวกัน พิธีปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วถามว่าในบรรดาความความรู้สึกว่า ผมชอบเหรียญไหนผมชอบเหรียญ บุญอีสานมากกว่าเพราะว่าท่านมีพญานาค อ่า มีพญานาค ทั้งมีทั้งสองเทพเลย อ่า แล้วก็ เก้าอารามนี่สร้างทั้งหมดเนื้อทองแดงรมดำทั้งหมด สามหมื่น เหรียญเองนะครับ สามหมื่น เหรียญ ส่วน ท้าวเวสสุวรรณนี่ เท่าที่จำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญ น้อยกว่ากัน สองหมื่น เหรียญก็เลยทำให้เป็นที่นิยมแล้วก็มีประสบการณ์ หลายๆอย่างเลยเท่าที่ดูในตามตามเว็บตามหนังสือตามข่าว เก่าๆนะ อืมแล้วการราคาตอนเนี้ยได้มีแบบ รายงานมาว่ากำลังขยับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเท่าที่เดินตามแผงพระ ไปดูมาเนี่ยผมเห็นอยู่หลายแผงเลยที่มีก็จะมีอย่างละเหรียญสองเหรียญ แบบใส่กรอบแล้วก็อยู่ที่พันห้าเลยนะครับ ผมเห็นอยู่พันห้า พันสาม ได้เดินไปสอบถามมาแล้วแล้วที่จุดหนึ่งก็คือจะมี เหมือนกันเลยก็คือ จะมีพิมพ์ธรรมดาบล็อกธรรมดากับบล็อกทองคำแต่เหรียญนี้เป็นบล็อกธรรมดา แล้วอยากจะรู้ว่าบล็อกธรรมดาบล็อกทองคำต่างกันยังไงแต่ถามว่าในราคาเนี่ย ไม่หนีกันเลยนะครับจะเป็นบล็อกทองคำหรือบล็อกธรรมดาขอให้ ราคานี่อยู่ มันก็ราคาเดียวกันเลย อ่าไม่ไม่ได้ตกไปเลยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นบล็อกทองคำแล้วราคาจะสูงกว่า อาจจะสูงกว่าอืมมันก็มัน เท่าที่ผมดูก็เห็นผมไปไปไปยืนดูมีอยู่สามเหรียญเป็นร้านตู้ของพี่ท่านหนึ่งของท้าวเวสก็จะมีอยู่สามเหรียญเป็นบล็อกทองคำบล็อกธรรมดา ก็คือราคาเดียวกันเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเดียวกัน จากตอนนั้นผมเดินไปถามเขา นะครั้งแรก อยู่ประมาณเหรียญละเก้าร้อยบาท บวกลบแล้วเก้าร้อยห้าสิบก็ลดได้เต็มที่ก็เก้าร้อยนะแต่เหรียญรุ่นนี้อยู่ประมาณห้าร้อย บุญอีสานนี่ห้าร้อยนะครับราคาจะถูกกว่าก็แต่สวยสวยสวยกว่าแต่ก็ถูกกว่า ส่วนเก้าอารามนี่ ตอนนี้ขั้นต่ำ ที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะที่ที่ไปดูอ่ะ พันกว่าบาท จากเก้าร้อยแล้วก็ขยับขึ้นมาเขาบอกว่าขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยของท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีเนี่ย ขยับราคาขยับตลอดไม่มีลงนะครับไม่มีลงจะมีรุ่น บางรุ่นที่ลงแต่ว่ารุ่นที่มีประสบการณ์ก็จะ จะจะอยู่คงที่แล้วก็บางทีก็ขยับขึ้น เพราะว่าเท่าที่สอบถามแล้วกับผู้คุยกับคนขาย ที่ร้านที่ร้านตู้โดยตรงของท้าวเวสสุวรรณเขาเลย ส่วนรุ่นปีสี่ห้าแกตอนนั้นผมเห็นอยู่นะผมเคยได้ถ่ายอยู่นะ ผมเคยลงในในในคลิปครั้งก่อนเนี่ยลองไปดูนะมีอยู่แต่ไม่ได้ให้พี่ใครหยิบมาตอนนั้นอยู่ที่หมื่นห้า เหรียญปีสี่ห้าเนื้อทองแดงลมดำ อ่ะเนื้อทองแดงปีสี่ห้าสวยด้วย แกแกเคยเอาให้ดูอยู่ตอนนั้นถามว่าเท่าไหร่หมื่นห้าแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วไปแล้วครับ แล้วตอนนี้ราคาปีสี่ห้าเนื้อทองแดงขึ้นที่สองหมื่น ไปสองหมื่นแล้วนะครับสองหมื่นแล้ว พอสองหมื่นปุ๊บทำให้เหรียญที่รุ่นหลังๆเนี่ย ก็ขยับขึ้นตามเพราะว่าคนเอื้อมไม่ถึงแล้ว ก็เลยหันมาเล่นเหรียญ รุ่น หลังๆอืม อย่างรุ่นทรัพย์สินเจริญดีรุ่น รุ่นเทวาสถิตหรืออะไรเนี่ย ตอนนี้ก็ ขยับขึ้น สองพัน หมดละ แล้วก็ตามด้วยเก้าอารามเหรียญรุ่นนี้ ก็ กำลังจะขยับขึ้นตอนนี้กระโดดขึ้นมาหลักพันแล้วนะครับแล้วก็จะตามขึ้นไป สองพัน ในปลายปีนี้เลย เท่าที่มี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 คนบอกพ่อค้านะ บอกรุ่นนี้มีประสบการณ์ แบบประสบการณ์มาทำให้ราคาเริ่มจะขยับขึ้นตาม ตามเหรียญรุ่นพี่ๆรุ่น ก่อนหน้านี้ที่ตอนนี้กระโดดขึ้นไป สองพัน แล้ว ลองจับ รุ่นปีสี่ห้า เรามาดู ความคมชัด บล็อกทองคำ จะเป็นยังไง จะมีตรงด้านล่างนะ ตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ ก็ลองไปค้นหาครับแต่ผมก็ ยังยังยังศึกษาได้ไม่ละเอียด อืม ก็ว่าเพราะว่าด้านล่างที่เป็นปุริศาสตร์เนี่ย ท่านก็จะมีลายกระหนกอยู่ข้างๆไม่เรียบแบบนี้ถ้าเป็นบล็อกทองคำนะตรงเท้าปุริศาสตร์ข้างล่างข้างๆเนี่ยขอบตรงตรงเนี้ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยจะมีลาย ขึ้นมาไม่เรียบ ส่วน ตรงนี้ เขาก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะชิดขอบเลย แล้วก็ ลายเส้นก็จะ สวยงามกว่านี้ คมชัด แต่ราคาไม่ต่างกันครับราคาเท่ากันเท่าที่ผมสอบถามแล้วอืมแล้วก็ส่องดูมาละก็ แต่ แล้วดูด้านหลัง อืม ดูง่ายครับของแท้นี่จะตอกโค้ด สองเก้าสามเก้าสองอ่ะสองเก้าหน้าเก้าสองหลัง ตอกโค้ดเลเซอร์ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ที่ระลึกบูรณะเก้าอาราม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็น่าอาจจะมีหลายท่านได้มารีวิวแล้วนะตั้งแต่ ปีที่แล้วที่ออกมาใหม่ๆแต่ตอนนี้ที่ผม เอามาเกินอีกเพราะตอนนี้กำลังเป็นกระแสแล้วก็ราคาขยับขึ้น แล้วบังเอิญวันนี้ ไปเดินดูร้านน็อตใหม่น้องเขาก็ไปเจอนี้ตอนแรกก็ยังลังเลว่าเออแท้หรือไม่แท้เพราะว่ามีของปลอมมาแล้วผมก็ยังดูไม่ค่อยออก แต่ด้วยพอดีว่าผมมีเหรียญนี้อยู่แล้ว ก็เลยดูดูทำให้ดูง่ายขึ้นว่าเออของแท้ของปลอมต่างกันยังไง อืมความคมชัด อืมแต่ของปลอมยังไม่เห็นนะ แต่มีคนเห็นได้มาออกแท้ปลอมให้ดูละ ด้านหลัง พอดีผมเจอแล้วก็เลยถามน้องว่า เหรียญนี้ เปิดที่เท่าไหร่ น้องเองก็มัวแต่ไปคุยกับทางนู้นอยู่เรื่องหลวงพ่อรวยปล่อยขายเพราะมีคนถามเยอะหลวงพ่อเกษม อืม น้องก็เลยบอกว่าห้าร้อยครับพี่ ผมก็เลยตกใจเลยฮะห้าร้อยเหรอเก้าอาราม เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเก้าอารามนี่อย่างต่ำก็เจ็ดแปดร้อยนะ ตอนตอนพี่ผมดูตอนนั้นน่ะแต่เจ็ดแปดร้อยนี่ก็หาแทบไม่มีละ ก็เลยหยิบมาส่องดู เฮ้ยแท้หรือเปล่าวะเพราะได้ข่าวว่ากระแสตอนนี้มีปลอมอยู่ ก็หยิบมาแต่ดูดูด้วยเปล่าด้วยซีลอย่างเงี้ยเนี่ยซีลเดิมๆก็ จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าซีล เดิมๆที่ยังไม่ได้แกะ จะเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นซีลที่ไม่ได้เป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ แล้วก็ซีลแบบเรียบๆอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือซีลใหม่ ไม่ใช่จาก ของที่วัดที่วัดเลยจะเป็นซีลเดิมๆอย่างนี้เลย นี่ นี่อันนี้ยังไม่แกะก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่า โอเคและดูความคมชัดของเหรียญจากที่เรามีประสบการณ์อยู่แล้วแล้วได้ศึกษาดูก็ ดูไม่ยาก ผมก็เลยบอกว่าเท่าไหร่นะเขาบอกห้าร้อยครับ ลดได้อีกไหม เขาบอกโอ้โหไม่ไม่ได้เลยพี่เต็มที่แล้วครับแล้วคือน้องเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะถ้าเกิดเขารู้เขาจะอธิบายเลยนะว่าเหรียญรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่เขาเองก็ไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ถามว่าได้มายังไงผมก็น่าจะแบบเออเพราะว่าเหมือนเป็น ยังไงอะ ไปได้มาไงผมก็ไม่ได้สอบถามแต่มีเหรียญพระใหม่ๆเก่าๆมีกรอบมีอะไรเนี่ยสวยเพราะเพิ่งมาผมก็เลยถามไม่เคยเห็นหน้าเลยเพิ่งมาใช่ไหมบอกเพิ่งมาเปิดวันนี้วันแรก อืมผมก็เลยถามว่าสี่ร้อยได้ไหม น้องก็ให้เลยปิดกล่อง หยิบมาอ่ะได้ครับพี่เอาเลยไหมครับเอาเลย สี่ร้อยโอ้ดีใจมากเลยว่า เก้าอารามเฮ้ยหรือว่าราคามันลงวะ ยังไงก็ยังงงก็ยังลังเล อ่ะก็เลยเอามา เอาเห็นหลวงพ่อรวยแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยแท้ด้วยนะครับคนรุมโอ้โหเหมากันแบบ เรียกว่า ชนิดที่ว่าแล้วคนที่เหมาก็คือเป็นศูนย์พระที่อยู่ข้างๆเนี่ยลุกขึ้นมาส่องดูกันหยิบกองกองวางวางต่อราคากับน้องใหญ่เลย ผมก็ยังไม่ถนัดหลวงพ่อรวยมากเท่าไหร่แต่รู้ว่า ยังไงก็ต้องดีแน่ ไม่งั้นพวกเซียนพระไม่มาแย่งกันลุมหลวงพ่อรวยเขาก็มีหลายรุ่นนะ มีหลายรุ่นผมก็ส่องดูเข้าไปไม่ถึงนะครับมัน คนมันแน่นมาก หยิบกันต่อกันหยิบกองโอนเงินยังเห็นโอนเงินอยู่ที่ สองพัน สามพัน ก็มี ให้น้องอยู่นี่ก็เลยน้องก็คงคิดเออได้เงินจากทางนี้ละทางนี้ก็เลยไม่ได้สนใจอะไรก็เลยบอกสี่ร้อยผมว่าก็จะต่อสามร้อยแต่ก็มัน น่าเกลียดเกินไปก็เลยบอกอืมเพราะว่าผมก็มีไม่เยอะ ก็เลยอ่ะสี่ร้อยก็ถือว่า โอเค เอาตามนั้น ก็เลยเดินไปที่ร้านที่ตรงตู้ผู้หญิง ที่เขามีท้าวเวสสุวรรณ อยู่แล้วผมก็เลยเดินไปถามเขาว่า ท้าวเวสสุวรรณมีเก้าอารามไหมเขาบอกมี องค์เท่าไหร่ครับ เขาก็หยิบมาให้อยู่ในซีลเลยนะครับไม่ไม่ไม่ได้ในซีลแบบนี้เป็นซีลพลาสติกขุ่น อยู่ในนี้เลยของเขา เขาก็บอกว่าพันห้าฮะพันห้าเลยเหรอครับ บอกใช่บอกโอ้เมื่อก่อนผมมาดูเคยถามอยู่เก้าร้อยเขาบอกไม่ได้แล้วตอนนี้ราคาขยับขึ้นแล้วเพราะว่ามีประสบการณ์ ผมก็ยิ้มอยู่ในใจโอ้โหอันที่ผมได้มานี่ถือว่าถูกที่สุดละแล้วแล้วก็ยังลังเลว่ามันจะเก๊เพราะว่าเดี๋ยวค่อยค่อยมาดูมาส่องดูแล้วกัน อืม วันนี้ก็เลยได้ศึกษาคุยกับพี่เข้าไป แกก็จะบอกแนะนำตอนนี้ก็รุ่นนี้ก็ยังอยู่ราคาเดิม นะคือห้าร้อยบาท อืมราคาเดิมนะ อืมบุญอีสาน ผมก็เลยถามว่าทำไมบุญอีสานทำไมราคาไม่ขยับเขาบอกคือเหรียญรุ่นเก้าอารามมีประสบการณ์แล้วก็ พุทธาภิเษก ดีกว่าผมก็เออมันจะดีกว่ายังไงทางนี้ก็ปลุกเสกที่คำชะโนด เขาก็ บอก คนจะนิยมเล่นตัวนี้เป็นเรียกว่าขึ้นเป็นเป็นเหรียญหลักแล้ว อ่า แต่ผมก็อยากให้ทางนี้เพราะว่านี่สวยมากเลยก็อยากจะให้ราคาอยากจะให้เบียดคู่กันแต่โอ้โหราคาต่างกันมากเลย เพราะว่าก็ต้องยอมให้แต่คนเขาก็บอกว่าเหรียญนี้สวย คลาสสิกเดิมๆ เดิมๆก็คือเหมือนเรื่องเหมือนรุ่นปีสี่ห้า อ่าแต่จะมีลายกระหนกข้างนี้ แล้วก็เดินไปร้านพี่อีกท่านหนึ่ง พอผมบอกว่าได้มาราคานี้พี่ที่รู้จักกันนะเคยเช่าหยิบมาดูเลยเอากล้องมาส่องดู เฮ้ยได้ราคานี้จริงเหรอเก๊บอกว่าแกก็บอกผมไม่รู้สิพี่ดูให้ผมหน่อย แกก็หยิบมาดู โอ้ถือว่าโชคดีนะได้ในราคาเนี่ยปกติไม่ได้แล้วนะขั้นต่ำนี่ก็ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยก็ว่าเงี้ยบอกตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นพันละบอกโอ้เหรอพี่ เออแล้วบอกได้มาร้านไหนนู่นน่ะตรงเนี้ยมีอยู่อันเดียวด้วย อืม เออพี่ก็ไม่ได้ไปดูเว้ยแกก็ว่าอย่างเงี้ย อืม เพราะว่ามัวแต่แกก็อยู่ตรงเนี้ยปกติเนี่ยตามพอร้านไหนมาใหม่ๆเนี่ยตามแผงพระแถวเนี้ยเขาจะเดินไปดูก่อนเลย พอเจอเหรียญถูกใจเขาก็จะรีบบูชามาอย่างถูกๆแล้วก็มาวางหน้าแผง อืมมันเป็นอย่างนี้นี่เองก็เพิ่งจะเข้าใจ เรียกว่าใครมาเปิดหน้าใหม่ๆมีเด็ดๆเสร็จทางนี้ก่อนแล้วครับไม่ทันพวกเราแน่ อืม ตรงนี้ก็ได้มาในราคา อาจจะถูกกว่านี้นิดนึงอืม แต่ก็ถือว่าโชคดีบางแต่เหรียญบางที่นะบางที่ผมก็เห็นอยู่เปิดอยู่เจ็ดร้อยนะ ยิ่งร้านที่ที่ซอยถัดไปที่ผมอยู่นี่เก้าร้อยเลยนะบุญอีสานอ่ะเก้าร้อยเท่ากันเลย แต่แกบอกว่าทางนี้นิยมกว่านี่ก็นิยม ตอนแรกก็เกือบจะเช่ามาแล้วล่ะเก้าร้อยทั้งสองเหรียญเลยแต่ว่า เนาะบุญ ที่จะได้แบบนี้มา อืม โอเคครับงั้นผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วก็เดี๋ยว มีอะไรมาก็จะมาเล่าสู่กันฟังแนะนำหรืออะไรอาจจะไม่เก่งพออาจจะไม่ละเอียดพอเดี๋ยวลองศึกษาไปเรื่อยๆผมก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ แบ่ง แบ่งความคิดเห็นกันแล้วก็เผยแพร่ บารมีของหลวงปู่ แต่ละวัดแต่ละที่อย่างหลวงปู่จือหลวงปู่บุญมาหลวงพ่อทองอ่า หรืออะไรที่ผมถูกใจแล้วก็จะเริ่มเก็บสะสมมาก็จะมาเผยแพร่บารมีกัน อืม แต่ถ้าผมมีเยอะหน่อยหรือมีแบบซ้ำๆกันผมก็อาจจะแบ่งให้บูชา หรืออาจจะขัดสนเรื่องนั้นก็อาจจะเอออาจจะเนาะตัดใจ ให้ไปอยู่กับเจ้าของเขาเนาะ โอเคครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดู ตลาด สามแยกพระประแดงอาเขตอีกทีหนึ่ง เรียกว่าแต่วันนี้เสียดายเยอะมากเยอะมากเยอะมาก แต่ติดธุระจริงๆครับก็เลยไปดูหมดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินดูพระตามที่ สมาชิกได้ได้คอมเมนต์อ่าขอมา ว่าเอออยากดูเหรียญหลวงพ่อองค์นี้อยากดูสมเด็จอยากดูอะไรเดี๋ยวผมจะไล่ไปดูให้หมดเลยแล้วก็สอบถามราคาด้วย อืมแต่อาจจะไม่ได้ต่อรองกันเพราะว่า มันถ้าต่อรองไปแล้วเราไม่มีเงินที่จะไปบูชาเขาเขาก็จะรู้สึกว่าเออ เราอาจจะพูดคุยแล้วถามราคาดูถ้าเราจะเอาจริงๆก็เดี๋ยวจะไปต่อรอง ต่อรองกัน แล้วก็เอามาแต่ผมก็ไม่มีเงินมากพอที่จะไปแบบเอามาก่อนแล้วก็เอามาให้สมาชิกได้ก็ให้สมาชิกดูเอาถูกใจ เออหรือฝากเป็นผมผ่านมาเออบูชาให้หน่อยก็อ่ะอาจจะมีบวกลบบวกค่าบวกค่าจัดส่งอะไรนิดหน่อยก็ จะมีบ้าง นะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนถึงเวลานั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าผมก็ยัง ยังไม่ได้ลงขนาดโดยตรงก็คือมาแลกเปลี่ยนเพื่อ พี่ๆน้องๆหรือสมาชิกทุกท่านที่แบบเออมีตลาดพระแถวบ้าน แต่บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็เข้าใจเนาะอยากจะได้ว่าจะมาเช่าสักเหรียญหนึ่งก็ไกลบางทีก็ไม่รู้ว่าไหนแท้ไหนปลอมหรือจะไปเช่าในเพจก็กลัวจะโดนหลอกมันก็มีเยอะแยะ เนาะ อ่ะ ก็เลยอยากจะหาที่มันเออ มั่นใจได้ ว่าเออไม่โดนหลอกไม่ใช่โจรนะ ก็ยอมเสียเงิน มากหน่อย เพื่อที่จะได้ เหรียญที่ชอบและศรัทธามา โอเคครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวยงามทั้งสองเหรียญเลยก็สวยนะเนี่ยมันถือว่ามีสองรุ่นนี้โอเคละเดี๋ยวผมอาจจะอาจ มีโอกาสก็จะตามเก็บมาเรื่อยๆเลยทำวาสนาก็จะได้มีก็อาจจะได้เจอรุ่น ที่นิยมนะ รุ่นทรัพย์สินเจริญดีรุ่น เอ่ออะไรเนี่ยก็ยังยังยังมองก็หลายรุ่นก็ยังศึกษาไม่หมด โอกาสไม่แน่เผื่อฟุกไปเจอปีสี่ห้าแบบวางอยู่ แบบฟุกๆเนาะเพราะว่าก็สร้างเยอะอยู่นะปีสี่ห้าสร้างเป็นแสนๆเหรียญเลยเนาะ ยังไงมันต้องมีหลุดมาบ้างสักเหรียญหนึ่งที่อยู่ในกองนั้นถ้าดูเป็นดู ดูดีๆ อืม ก็จะพยายามศึกษาแล้วเดี๋ยวจะเดินดูเผื่อฟุกได้สี่ห้ามาแบบฟุกๆก็โอเคเลย ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่บ๊ายบาย